สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ทางรายการก็ขอส่งกำลังใจและความห่วงใย ไปถึงพี่น้องประชาชนทางภาคใต้ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสงขลาแล้วก็หาดใหญ่ ที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์อุทกภัยอย่างหนักอยู่ตอนนี้ ก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัย แล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจเรื่องราวในโลกวรรณกรรมกัน กับหนังสือเล่มสำคัญที่ต้องบอกว่าเปิดพรมแดนใหม่ให้กับงานเขียนของจีนแล้วก็ของโลกเลย นั่นก็คือขุนเขาแห่งจิตวิญญาณครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมผลงานของนักเขียนชาวจีนที่ลี้ภัยไปอยู่ฝรั่งเศส อย่างเกาสิงเจี้ยน ถึงได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมในปี สองพัน แล้วก็อะไรคือหัวใจสำคัญที่ซ่อนอยู่ในนวนิยายที่เอ่อหลายคนบอกว่าซับซ้อนและลึกซึ้งเล่มนี้ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวผู้เขียนกันก่อนเลยดีกว่าครับ เกาสิงเจี้ยนคือชีวิตของเขานี่ก็เหมือนนิยายเรื่องหนึ่งเลยนะครับ เกิดที่จีนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ แต่ว่าต้องลี้ภัยทางการเมืองไปใช้ชีวิตอยู่ที่ฝรั่งเศส
จนได้สัญชาติฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
ใช่ครับ แล้วที่น่าทึ่งคือเขาไม่ได้เป็นแค่นักเขียนอย่างเดียว แต่เป็นเรียกว่าศิลปินเต็มตัวเลย ทั้งเขียนบทละคร วิจารณ์งานศิลปะ และก็ยังเป็นจิตรกรฝีมือดีอีกด้วย
ถูกต้องค่ะ และจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตของเขาก็คือปี สองพัน ที่เขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรม ซึ่งตอนนั้นคือเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก ลองฟังเหตุผลที่คณะกรรมการโนเบลให้ไว้นะคะ เขาบอกว่าผลงานของเกาสิงเจี้ยนเนี่ยมีคุณค่าเป็นสากล ให้ข้อมูลเชิงลึกที่ขมขื่น และความฉลาดทางด้านภาษา ซึ่งได้เปิดเส้นทางใหม่ให้กับนวนิยายและบทละครของจีน
อืม
คำประกาศนี้มันชี้ชัดเลยว่างานของเขามีความสำคัญในสองระดับเลย คือทั้งในฐานะวรรณกรรมโลก แล้วก็เป็นผู้บุกเบิกให้วรรณกรรมจีนด้วย
แต่ก็นั่นแหละครับ การได้รับรางวัลระดับโลกแบบนี้ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะร่วมยินดีด้วย โดยเฉพาะที่บ้านเกิดของเขาเอง เหมือนว่ามีดราม่าตามมาพอสมควรเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เรียกว่าเป็นพายุเลยดีกว่า ในหมู่นักเขียนจีนด้วยกันเองก็เสียงแตก คือมีกลุ่มหนึ่งที่ชื่นชมมากบอกว่านี่คือความสำเร็จของศิลปะลวดลายจีนที่ไปไกลถึงระดับโลก แต่ฟากรัฐบาลจีนนี่คือไม่พอใจอย่างรุนแรงเลยค่ะ ถึงกับออกมาประณามว่ารางวัลนี้มีแรงจูงใจทางการเมืองแอบแฝง ผลก็คือผลงานของเขาไม่เคยถูกพูดถึงในวงกว้างในจีนเลย
อ้าวเดี๋ยวครับ
ค่ะ สวนทางกับชื่อเสียงในโลกตะวันตกอย่างสิ้นเชิง
ผมเคยอ่านเจอว่าละครเวทีของเขาเคยถูกทางการจีนเรียกว่าเป็นมลพิษทางปัญญาด้วยซ้ำ มันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
รุนแรงขนาดนั้นเลยค่ะ เพราะละครของเขาเป็นแนว absurd หรือว่า absurdist
อ๋อ แนวไร้เหตุผล
ใช่ค่ะ ซึ่งมันล้ำหน้าเกินไปสำหรับจีนในยุคนั้นที่ทุกอย่างยังถูกควบคุมโดยพรรคคอมมิวนิสต์ คือศิลปะต้องมีไว้เพื่อรับใช้อุดมการณ์ของรัฐเท่านั้น การทำงานที่ตั้งคำถามกับความเป็นจริง หรือแสดงความไร้แก่นสารของชีวิตแบบเนี้ยก็เลยถูกมองว่าเป็นอันตรายค่ะ
พอเข้าใจเบื้องหลังชีวิตที่ต้องต่อสู้มาขนาดนี้ มันเลยไม่น่าแปลกใจเลย ว่าทำไมแก่นของขุนเขาแห่งจิตวิญญาณจะพุ่งไปที่เรื่องการค้นหาตัวตนโดยตรงเลย ซึ่งโครงเรื่องมันก็ไม่ได้เดินตามขนบของนิยายทั่วไปเลยใช่ไหมครับ
ไม่เลยแม้แต่น้อยค่ะ อย่าคาดหวังว่าจะได้อ่านเรื่องที่มีจุดเริ่มต้น กลางแล้วก็จบแบบที่เราคุ้นเคย หนังสือเล่มนี้เหมือนกับการเปิดอ่านสมุดบันทึกการเดินทางที่มันกระจัดกระจายไม่ต่อเนื่อง
อืม
เป็นการรวบรวมความทรงจำความประทับใจจากการที่เขาเดินทางรอนแรมไปในพื้นที่ห่างไกลทางตอนใต้ แล้วก็ตะวันตกเฉียงใต้ของจีนเป็นเวลานานนะคะ
อืม ซึ่งพื้นที่แถบนั้นก็ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวสวยงาม แต่เป็นดินแดนที่ยังดิบ แล้วก็เต็มไปด้วยวัฒนธรรมโบราณ
ใช่ค่ะ
ทั้งพิธีกรรมของหมอผีหรือชาแมน เรื่องเล่าพื้นบ้านตำนานเก่าแก่
หรือแม้กระทั่งภูมิปัญญาของลัทธิเต่าที่ยังหลงเหลืออยู่
มันเหมือนการเดินทางย้อนเวลาหาอดีตที่กำลังจะเลือนหายไป
ใช่ค่ะ แต่มันไม่ใช่แค่การสำรวจทางภูมิศาสตร์ภายนอกเท่านั้นนะ สิ่งที่สำคัญกว่าคือมันเป็นการแสวงบุญของตัวเอกไปสู่ตัวเอง
การแสวงบุญไปสู่ตัวเอง
ใช่ค่ะ มันคือการเดินทางเข้าไปสำรวจโลกภายในจิตใจ ที่เส้นแบ่งระหว่างเรื่องจริงในชีวิตของผู้เขียนกับเรื่องแต่งในจินตนาการมันเอ่อมันพร่าเลือนจนแทบจะกลายเป็นเนื้อเดียวกันเลย
เป้าหมายจริง ๆ ไม่ใช่สถานที่ แต่เป็นการสำรวจอะไรบางอย่างข้างในตัวเอง มันคือการค้นหาตัวตนที่ถูกกดทับไว้หรือเปล่าครับ
ตรงประเด็นที่สุดเลยค่ะ หัวใจของหนังสือเล่มนี้คือการยืนยันถึงปัจเจกภาวะ หรือ individuality
อืม อ๋อ
ซึ่งเป็นการท้าทายอุดมการณ์ของพรรคคอมมิวนิสต์ในยุคเหมาเจ๋อตุงอย่างซึ่งซึ่งหน้าเลย ในยุคนั้นรัฐเน้นย้ำเรื่องส่วนรวมเป็นใหญ่ ความเป็นปัจเจกชนถูกมองเป็นเรื่องเห็นแก่ตัว
ต้องกำจัดทิ้ง
ใช่ค่ะ ต้องถูกกำจัดทิ้ง การที่เกาสิงเจี้ยนเขียนหนังสือที่เชิดชูการเดินทาง เพื่อค้นหาฉัน จึงเป็นการกระทำที่ขบถอย่างยิ่ง
เหมือนเขาจะบอกว่า ท่ามกลางสังคมที่พยายามหลอมให้ทุกคนเหมือนกันหมด การรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ให้ได้ คือการต่อสู้ที่สำคัญที่สุดของมนุษย์
ถูกต้องค่ะ และวิธีการของเขาก็น่าสนใจมาก เขาไม่ได้ใช้แค่วิธีคิดแบบตะวันตกอย่างเดียว แต่ผสมผสานแนวคิดวรรณกรรมสมัยใหม่ หรือ Modernism ที่เน้นการสำรวจจิตใจ เข้ากับสุนทรียศาสตร์แบบจีนดั้งเดิม
อืม
โดยเฉพาะแนวคิดแบบพุทธศาสนานิกายเซน ที่เรียกว่าการถอดถอนตนเองเพื่อเพ่งพิจดูอย่างสงบสงัด
การถอดถอนตนเองเพื่อเพ่งพิจดู พอจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ได้ไหมครับ มันคืออะไร
มันคือการฝึกมองตัวเองเหมือนเป็นคนอื่นนะคะ มองการกระทำความคิด ความรู้สึกของตัวเองโดยไม่มีอคติ ไม่เข้าไปตัดสินว่าดีหรือไม่ดี
เหมือนเรากำลังดูหนังเรื่องหนึ่ง
ใช่เลยค่ะ เหมือนเราดูหนังที่ตัวเอกคือตัวเราเอง ซึ่งการทำแบบนี้มันทำให้เกิดระยะห่าง และทำให้เราเข้าใจตัวเองได้อย่างเป็นอิสระจากกรอบที่สังคมสร้างขึ้น
เป็นการแสวงหาเสรีภาพทางความคิดอย่างแท้จริง
ซึ่งเกาสิงเจี้ยนไม่ได้แค่พูดถึงแนวคิดนี้นะคะ แต่เขาใช้มันเป็นเครื่องมือในการเล่าเรื่องด้วย
และวิธีการเล่าเรื่องของเขาก็เป็นส่วนที่ท้าทายคนอ่านที่สุดเลยใช่ไหมครับ ผมว่านี่คือจุดที่ทำให้หลายคนอ่านแล้วอาจจะวางหนังสือลงได้ง่าย ๆ เลย
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องการใช้สรรพนาม
จริงค่ะ นี่คือลายเซ็นของเขาเลย ในเรื่องจะมีการสลับใช้สรรพนามบุรุษที่ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม คือฉัน เธอ และเขาหล่อนไปมาอย่างรวดเร็วมาก
บางทียังไม่ทันจบย่อหน้าก็เปลี่ยนแล้ว
ใช่ค่ะ เปลี่ยนคนเล่าแล้ว
มันสร้างความรู้สึกสับสนให้คนอ่านน่าดูเลยนะครับ เหมือนกำลังถูกดึงจากมุมมองหนึ่งไปอีกมุมมองหนึ่งตลอดเวลา จนบางทีเราก็ไม่แน่ใจแล้วว่า ตกลงใครคือใคร ใครกำลังพูดกับใครกันแน่
ซึ่งนั่นคือความตั้งใจของผู้เขียนเลยค่ะ การสลับสรรพนามไปมานี่แหละ คือเครื่องมือที่เขาสร้างสภาวะการถอดถอนตนเองที่เราคุยกันเมื่อกี้
อ๋อ
พอเขาใช้คำว่าฉัน มันคือมุมมองจากข้างใน แต่พอเขาเปลี่ยนไปใช้เธอ มันเหมือนเขากำลังพูดกับตัวเองจากข้างนอกกำลังสำรวจตัวเองอยู่ และพอเขาใช้เขา มันก็ยิ่งถอยห่างออกไปอีก เหมือนกำลังมองตัวเองเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งไปเลย
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วมันลึกซึ้งมากเลยนะครับ เหมือนกับว่าตัวละครฉัน เธอ เขา อาจจะไม่ใช่คนละคนกัน แต่เป็นแง่มุมต่างๆ ของอัตตาเพียงหนึ่งเดียว ที่กำลังสนทนา ถกเถียง แล้วก็สำรวจตัวเองอยู่
ตนออกมาเพื่อทำความเข้าใจตัวเองจากทุกมิติ แล้วพอมารวมกับโครงสร้างเรื่องที่ไม่ปะติดปะต่อที่ดูเหมือนบันทึกปกิณกะ มันยิ่งเป็นการทลายตรรกะการเล่าเรื่องแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคย
อืม
เขาต้องการจำลองสภาวะของโลกและจิตใจที่มันเออไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลเป็นเส้นตรงเสมอไป
เหมือนกับความทรงจำหรือความฝันของเรา ที่มันมักจะกระโดดไปมากกว่าจะเป็นเรื่องเล่าที่ต่อเนื่องกัน
ถูกต้องค่ะ เกาสิงเจี้ยนเรียกภาษาที่เขาใช้ว่ากระแสธารแห่งภาษา หรือ stream of language ซึ่งเป็นแนวคิดที่ต่อยอดมาจากกระแสสำนึก stream of consciousness ในวรรณกรรมตะวันตก เขาพยายามจะจับเอาความคิดที่ไหลเวียนอยู่ในหัวออกมาให้เป็นตัวอักษร สร้างสภาวะที่เขาเรียกว่าปัจจุบันขณะอันเป็นนิรันดร์
ปัจจุบันขณะอันเป็นนิรันดร์
ค่ะ คือเรื่องเล่าที่ไม่ได้ถูกผูกมัดด้วยเวลาแบบอดีต ปัจจุบันอนาคตอีกต่อไป มันเกิดขึ้นตรงหน้าผู้อ่านณขณะนั้นเลย
นอกจากการเล่นกับภาษาแล้ว เหมือนเขาจะดึงเทคนิคจากศิลปะแขนงอื่นเข้ามาใช้ด้วย
ใช่ค่ะ เพราะเขาเป็นศิลปินรอบด้าน เขาจึงนำเทคนิคของดนตรี หรือคีตศิลป์ แล้วก็ภาพวาดหรือทัศนศิลป์เข้ามาใช้ด้วย เขาเชื่อว่าจังหวะจะโคนของประโยค การเลือกใช้คำที่มีเสียงต่างกัน มันสามารถสร้างความรู้สึกและสื่อความหมายได้ลึกซึ้งกว่าตัวอักษรธรรมดาธรรมดา
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เช่นเดียวกันกับการใช้ภาษาเพื่อวาดภาพในจินตนาการของคนอ่าน มันคือการสื่อสารทางจิตวิญญาณโดยตรงเลยค่ะ
เทคนิคทั้งหมดนี้ ทั้งการเล่าเรื่องที่ซับซ้อน บรรยากาศของป่าเขาที่ลึกลับ มันทำให้หนังสือเล่มนี้มีโทนที่อึมครึม ไม่น่าแปลกใจเลยที่ผมไปเจอบทความชิ้นหนึ่งจากมูลนิธิ สร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่าน เขาใช้วลีที่น่าสนใจมาก เขาเรียกขุนเขาแห่งจิตวิญญาณว่าเป็นวรรณกรรมผี
วรรณกรรมผี เป็นคำนิยามที่เห็นภาพแล้วก็กระตุกความคิดดีมากเลยค่ะ
ในบทความก็ให้เหตุผลว่าบรรยากาศในเรื่องมันสลัวรางตลอดเวลา เหมือนมีหมอกจางๆ ปกคลุมอยู่ ตัวละครหลายตัวก็ดูลึกลับ ไม่รู้ที่มาที่ไป จู่ๆก็โผล่เข้ามาในเรื่อง แล้วก็หายไปดื้อๆ
อืม
โดยเฉพาะตัวละครผู้หญิงที่มักจะปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อคร่ำครวญถึงความทุกข์ยากในชีวิต แล้วก็จากไปอย่างไร้ร่องรอย เหมือนเป็นวิญญาณที่แวะเวียนมาบอกเล่าเรื่องราวแล้วก็เลือนหายไป
การตีความแบบนี้มันพาเราไปสู่แก่นอีกชั้นหนึ่งของหนังสือได้เลยนะคะ ถ้าเรามองในเชิงสัญลักษณ์ ภูต ผี ปีศาจ หรือความลี้ลับต่างๆ ในเรื่อง มันอาจไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติแบบที่เราเข้าใจกัน แต่มันคือภาพแทนของเสียงที่ถูกทำให้เงียบ
เสียงที่ถูกทำให้เงียบ หมายความว่ายังไงครับ
มันคือเสียงของวัฒนธรรมชายขอบ ชนกลุ่มน้อย หรือความเชื่อดั้งเดิมที่ถูกกดทับโดยวาทกรรมหลักของสังคมจีนมาตลอด
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดของจือในยุคโบราณที่มองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องงมงาย หรือในยุคของเขาที่พรรคคอมมิวนิสต์พยายามจะล้มล้างสี่เก่า
ความคิดเก่า วัฒนธรรมเก่า ประเพณีเก่า ความเคยชินเก่า
ใช่ค่ะ พยายามจะล้างให้หมดสิ้น
เท่ากับว่า ผีในที่นี้ก็คือเสียงของประวัติศาสตร์ที่ถูกลบเลือน คือความทรงจำที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้ แต่ยังคงวนเวียนกลับมาหลอกหลอนยุคปัจจุบัน
ถูกต้องค่ะ มันคือบาดแผลของประวัติศาสตร์ที่ยังไม่เคยได้รับการชำระ เกาสิงเจี้ยนเองเคยพูดไว้ชัดเจนว่า ในประวัติศาสตร์ของจีนนั้น ตำนานกับประวัติศาสตร์ เรื่องจริงกับเรื่องโกหก มักจะถูกเขียนให้อยู่ในบรรทัดเดียวกันเสมอ
จนเราแทบแยกไม่ออก
ใช่ค่ะ จนเราแยกไม่ออกว่าอะไรคือความจริง อะไรคือเรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อรับใช้อำนาจ
การเขียนแบบซ่อนนัยยะมีความคลุมเครือแบบนี้มันก็เป็นกลวิธีที่นักเขียนในยุคเผด็จการนิยมใช้กัน เพื่อที่จะสื่อสารความจริงบางอย่างโดยไม่ต้องปะทะกับอำนาจรัฐโดยตรง
เหมือนเป็นการสร้างรหัสลับระหว่างคนเขียนกับคนอ่าน
ใช่ครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางความคิดให้กับตัวเองและผู้อ่าน เป็นการยืนยันที่จะทำงานเพื่อความจริง แต่ใช้ชั้นเชิงทางวรรณศิลป์เป็นเกราะกำบัง ซึ่งความละเมียดละไมและซับซ้อนทางภาษานี่เอง ที่ทำให้ผลงานของเขามันไปไกลกว่าแค่เรื่องการเมือง
อืม
แต่กลายเป็นงานศิลปะที่มีคุณค่าในระดับสากล จนได้รับรางวัลโนเบลในที่สุด
โอเคครับ พอเราพูดถึงความซับซ้อน ชั้นเชิงต่างๆ นานา มันอาจจะทำให้ดูเหมือนว่า ขุนเขาแห่งจิตวิญญาณ เป็นหนังสือที่เข้าถึงยากมากสำหรับคนอ่านทั่วไป แต่เรื่องที่น่าทึ่งก็คือ แก่นของมันกลับสามารถเชื่อมโยงกับผู้อ่านในวงกว้างได้อย่างไม่น่าเชื่อ ผมไปเจอกระทู้สนทนาที่น่าสนใจมากในเว็บบอร์ดพันทิป มีคนหนึ่งที่อ่านหนังสือเล่มนี้ แล้วเอามาตกตะกอนความคิดของตัวเอง
น่าสนใจค่ะ เขาพูดถึงประเด็นไหนบ้างคะ
เขาไม่ได้พูดถึงเทคนิคการเขียนหรือการเมืองเลยครับ แต่เขาได้รับแรงบันดาลใจจากชื่อหนังสือและการเดินทางในเรื่อง แล้วเขียนสะท้อนออกมาเป็นประเด็นสากลในชีวิตมนุษย์ ที่ผมว่าทุกคนต้องเคยรู้สึก
อย่างเช่นเรื่องอะไรคะ
ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกแปลกๆ เหมือนเคยเจอกันมาก่อน หรือที่เรียกว่าเดจาวู เรื่องของโชคชะตา พรหมลิขิต การพบเพื่อพราก และที่เขาเน้นย้ำมากที่สุด คือโศกนาฏกรรมของการรอคอย
โศกนาฏกรรมของการรอคอย เป็นการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งมากนะ จากหนังสือปรัชญาสู่ประสบการณ์ส่วนตัว
ใช่ครับ เขาเขียนทำนองว่า โศกนาฏกรรมอย่างหนึ่งของมนุษย์คือ นอกจากเรามีรักแล้ว เรายังมีร้าง แต่ที่มันหนักหนากว่านั้น คือช่วงเวลาคาบเกี่ยวระหว่างที่จะรักหรือจะร้าง มันยังมีความทุกข์ของการรอ
อืม
ซึ่งการรอนั้นมันทรมาน และสุดท้ายอาจจะจบลงด้วยการที่เราเหนื่อยจนต้องเลิกรอไปเอง
ประเด็นนี้มันทรงพลังมาก และมันแสดงให้เห็นเลยว่า ต่อให้ขุนเขาแห่งจิตวิญญาณ จะมีกลวิธีที่ซับซ้อนแค่ไหน แต่แก่นของมันสามารถกระตุ้นให้ผู้อ่านกลับมาขบคิดถึงสาระของชีวิตได้
จริงด้วยครับ
เพราะเอาเข้าจริงแล้ว การเดินทางของตัวละครในเรื่อง ก็คือการเผชิญหน้ากับการพบพานผู้คนใหม่ ๆ และการพลัดพรากที่ไม่คาดฝันซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนกัน
มันคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน
นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ว่าวรรณกรรมที่ยิ่งใหญ่มันทำงานอย่างไร มันสามารถทำงานกับประสบการณ์ส่วนตัวของผู้อ่านแต่ละคนได้อย่างไร้ขีดจำกัด ไม่ว่าผู้อ่านคนนั้นจะมาจากวัฒนธรรมไหน หรืออยู่ที่ไหนในโลกก็ตาม เขาสามารถดึงเอาบางส่วนของหนังสือ มาเชื่อมโยงกับขุนเขาในจิตวิญญาณของตัวเองได้เสมอค่ะ
ตระหนงในคุณค่าของความเป็นมนุษย์หนึ่งคนท่ามกลางกระแสธารที่พยายามจะพัดพาทุกอย่างให้กลืนหายไป
ซึ่งอาจจะนำมาสู่คำถามสุดท้ายให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ ในโลกที่ประวัติศาสตร์ซึ่งถูกจดจานมักเต็มไปด้วยเรื่องจริง และเรื่องโกหกปะปนกันไปจนแยกไม่ออก บางทีการเดินทางเข้าไปสำรวจขุนเขาที่อยู่ในจิตวิญญาณของตนเอง อาจเป็นความจริงเพียงหนึ่งเดียวที่มนุษย์สามารถยึดถือและเชื่อมั่นได้
เป็นการทิ้งท้ายที่ทรงพลังมากครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตก็หมดลงแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ